แรงมาแรงกลับไม่โกง มาริโอ บาโลเตลลี่แข้งสุดเกรียนชาวอิตาลีสวนกลับซลาตัน อิบราฮิโมวิชอดีตหัวหอกของทัพไวกิ้ง ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิ้งค์ดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันหรือใครอยากติดตามข่าวสารก่อนหน้านี้ก็กดที่ตัวไอมุมขวาบนได้เลยค่ะ ซลาตัน อิบราฮิโมวิชอดีตหัวหอกทีมชาติสวีเดนได้ออกมาพูดเชิงตำหนิมาริโอ บาโลเตลลี่หัวหอกของทัพเดเมียสปอร์ทีมจากลีกตุรกีว่ามาริโอ บาโลเตลลี่ไม่รู้จักโตติดเล่นเกินไปจนทำให้พรสวรรค์ของเขาต้องเสียเปล่าไปทั้งที่มีโอกาสที่มาริโอ บาโลเตลลี่จะก้าวขึ้นมาเป็นสตาร์อันดับต้นๆของโลกลูกหนังได้ซลาตัน อิบราฮิโมวิชเคยร่วมค้าแข่งกับมาริโอ บาโลเตลลี่สมัยอยู่ที่อินเตอร์มิลานในช่วงปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันเก้า และได้คว้าแชมป์ร่วมกันถึง สาม รายการโดยมีแชมป์กันโชเซเรียอาสองสมัยและอิตาเลียนซูเปอร์คัพหนึ่งสมัยก่อนที่ซลาตัน อิบราฮิโมวิชจะย้ายไปร่วมทัพเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาโดยซลาตันพูดถึงมาริโอ บาโลเตลลี่ว่าผมเสียดายพรสวรรค์ของเขาจริงๆเขามีโอกาสหลายครั้งกับทีมชั้นนำของยุโรปพรสวรรค์ของเขามันสามารถพาเขาขึ้นมาเป็นสตาร์อันดับต้นๆของโลกลูกหนังได้แต่เขากลับปล่อยมันหลุดมือไปนักเตะหลายคนโหยหาโอกาสเหมือนเขาแต่กลับไม่เคยได้รับมันเลยผมนี่เสียดายแทนเขาจริงๆซลาตันกล่าวอย่างไรก็ตามทางด้านมาริโอ บาโลเตลลี่ก็ไม่ยอมอยู่เฉยๆ โดยเขาได้ออกมาตอบโต้อดีตเพื่อนร่วมทีมอย่างซลาตันด้วยการโพสต์ภาพชูถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกร่วมกับอินเตอร์ลงบนอินสตาแกรมพร้อมแท็ก account ของซลาตัน อิบราฮิโมวิชเพื่อเป็นการตอบกลับเพราะทางด้านซลาตัน อิบราฮิโมวิชไม่เคยได้สัมผัสกับถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยสักครั้งในชีวิตการค้าแข้งใครคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิ้งค์ดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันขอบคุณค่ะ